ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องจ่าโอ๊ดคนเลี้ยงวัวอีกคือเก่านะครับผมสำหรับมื้อนี้กับผมก็ มีสาระมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับเฮาก็จะมาเบิ่งว่าสาเหตุหยังที่ให้ราคางัวเฮานั้น ตกต่ำนะครับในช่วงนี้นะครับ สำหรับปัจจัยและก็สาเหตุนะครับจะมีหลายๆ ด้านนะครับ โดยหลักนะครับตามที่ผมได้หาสืบข่าวมาก็จะมีก็คือ งัวนะครับในประเทศไทยเฮาที่มีการส่งออกนะครับผม มีการ ใส่สารเร่งเนื้อแดงนะครับเข้าไปในอาหารของงัว แล้วก็เหตุให้ประเทศเวียดนามเขาตรวจเจอนะครับของรัฐบาลเวียดนาม เขาตรวจเจอที่นี่ ทางเวียดนามเองเขาก็เลยระงับนะครับการส่งออกงัวจากไทยเฮานะครับ ไปนะครับก็เลยเป็นผล ถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะครับ ที่ให้ราคางัวตกต่ำนะครับ อันที่2นะครับปัจจัยที่2รองลงมานะครับก็จะเป็นการ มีการนำงัวนะครับจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะครับอย่างเช่นประเทศพม่านะครับเขามา งัวลักลอบเขามาโดยผิดกฎหมายนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ ราคางัวเฮาก็เลยตกต่ำอย่างนี้ก็อีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมสำหรับประเด็นที่3นะครับ การลักลอบ นำเขามาชนิดพวก เนื้อสัตว์แปรรูปนะครับของงัวนะครับจากต่างประเทศเช่นกันนะครับอันนี้ก็ เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับเพราะว่า เนื้องัวต่างประเทศจะมีราคาค่อนข้างอาจจะต่ำนะครับในรูปแบบของงัวแปรรูปนะครับผมต่างๆครับ ปัจจัยต่อมาก็จะเป็นในห่วงนี้นะครับต้นปี พี่น้องเกษตรกรเฮาเองนั่นก็จะต้องมีภาระก็คือการใส่หนี้ธ.ก.ส.นะครับในห่วง กุมภามีนาเมษานะครับผมจะต้องเอาหนี้ไปใส่ธ.ก.ส.นะครับเงินไปใส่หนี้ ก็เลย เกษตรกรเฮาก็เลยได้ทำการ เทขายงัวออกมานะครับเฮ็ดให้งัวนั่นล้นตลาดนะครับในห่วงนี้นะครับผม ปกติทุกปีนะครับผมราคาในห่วงนี้ ก็ถือว่าดีนะครับถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าตีเป็น 100% เทียบกับปีที่แล้วนะครับปีนี้ ปีเมื่อกี้นี่ 100% นะครับปีนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ บ่ถึง 50% นะครับหรืออาจจะอยู่ประมาณ50นะครับเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับสำหรับราคางัว ที่หายไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นปัจจัยนะครับปัจจัยหลักนะครับโดยหลักแล้วนะครับหลักๆเลยก็คือ สมัยก่อนนะครับปีก่อนๆนะครับ ชาวเวียดนามเขาจะเข้ามาซื้อนะครับที่นี่ ก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นว่าอาจจะมีพ่อค้านายทุน เขาว่าใส่สารตัวนี้แล้วเฮ็ดให้เนื้องัวเฮามันแดงมันหยังที่นี่เวลาไปปล่อยออกแล้ว รัฐบาลเขาตรวจเจอนะครับผมก็เลยส่งผลกระทบเป็นภาพรวมนะครับผม ตามที่ผมได้สืบข่าวมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ สำหรับเกษตรกรที่จำเป็นจะต้องขายนะครับผมก็พยายาม ต่อรองราคาให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเกิดผล กำไรให้เกษตรกรเฮาช่วงนี้เพราะว่าบางคน ก็จะสามารถ เลี้ยง เพื่อที่สิประคองให้ราคานั้นสูงขึ้นกว่านี้นะครับ จังขายนะครับ บางคน ก็จำเป็นจะต้องขายนะครับเพราะว่าอาจจะมีความจำเป็นจริงๆนะครับในห่วงนี้ก็คือจังผมได้กล่าวไปในขั้นต้นนะครับ อย่างเช่นว่าใช้หนี้ของธกส.ประมาณนี้แหละครับผม อันนี้ก็เป็นปัจจัยนะครับหลายๆปัจจัยนะครับที่เฮ็ดให้งัวในปีนี้นะครับราคาตกนะครับ แล้วก็อาจจะบ่ตกแต่ในตระกูลงัวงามของเขานะครับควายงามเขาอาจจะบ่ราคาของเขาอาจจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการปั่นราคานะครับขายน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ ที่ว่าราคาสูงๆดังๆนะครับทีนี้พอ ขายออกมาหลายๆแล้วที่นี่ ก็ เฮ็ดให้ตลาดมันล้นนะครับล้นตลาดนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์นะครับของ บุคคลที่เขาเจ้าเลี้ยงงัวงามนะครับปั่นราคาเพื่อที่หา ขายน้ำเชื้อนะครับผมให้เกษตรกรที่นี่พอออกมาหลายๆก็ งัวก็ล้นตลาดนะครับผมเฮ็ดให้ปล่อยออกสู่ตลาดทางนอกบ่ได้นะครับผม ก็เลยเป็น ปัจจัยนะครับที่เฮ็ดให้งัวเฮานั้น ราคาตกลงอย่างต่ำนะครับในปีนี้ถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์นะครับผมเป็นประวัติศาสตร์ของปีที่งัวราคานั้นตกต่ำเป็นอย่างมากนะครับเท่าที่ผมได้หาข่าวมานะครับผม สำหรับอนาคตอาจจะเป็นจังไดนั่นก็อาจจะดีขึ้นหรือเลวร้ายลงกว่านี้ก็ถ้าเบิ่งนะครับอนาคตเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมนี่ก็เป็น อีกสาระความรู้นะครับที่ผมได้หามาฝากชาวพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ ฝาก เกษตรกรได้ติดตามทั้งเพจทั้งช่อง YouTube นำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ